สวัสดียามเช้าจ้า กับวันพักผ่อนยาวๆ วันที่ฝนตกไม่หยุด เมื่อคืนก็บ่ได้ไปกรีดยางเนาะค่ะพี่น้อง ฝนตกคักตกแน่จนเท่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เซาอยู่ อัปเดตสถานการณ์ นี่ยังตกอยู่เด้อค่ะ ฝนยังตกอยู่เลย ตกแฮงคักเมื่อคืน ยังบ่ทันได้เซาอยู่เท่าเดี๋ยวนี้ สงสัยหยุดยาวเลยบ่ได้กรีดยางดอก ตกคักตกแน่ อุดร กุดจับจ้ะ อำเภอกุดจับ ตกคักตกแน่ นี่ล่ะน้ำสิท่วมโลกก็บัดนี้ล่ะ เสียงลูกสาว หมูหยอง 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 จอย หน้าแหลม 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 หิวข้าวไปลูก หิวข้าวไป หิวข้าวยังเอ่ย หน้าแหลม มักหยอก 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 เออ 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 ฝนตกดี เอ้า เอิ้นหยังลูก ฮะ เอิ้นหยัง บ่หยอกก็เอิ้นบ่ โอ้ย อีเนาเอ้ย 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 ตกคักพี่น้อง บ้านครับ บ้านเจ้าตกบ่ หิวข้าวแล้วล่ะ มันพ่อใหญ่อ้วน เดี๋ยวต้องขอให้เรากินกับเกมเลย เห่า อิหยังล่ะ อิหยังหมูหยองสิเอาหยังอีก อีหล่าหิวข้าวบ่ โอ้ย โอ้ย มันดมอิหยังที่มีคน เน่า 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 เออ เจ็บ บ่ต้องมาด่าเลย บ่ต้องมาจ่มเลย บ่ต้องมาจ่มเลย จ่มหยัง จ่มหยัง อีหล่าหิวข้าวบ่ลูก หิวข้าว โอ้ หิวข้าว เดี๋ยวแม่หาให้กิน ต้มไข่อยู่ ต้มไข่อีหล่าอยู่ วะ เป็นบ้า หมาบ่เคยมีหาง พ่อกับแม่มันบ่มีหางเนาะ ตัดหางบ่ทันพี่น้อง มันออกมา มันตัดหางบ่ทัน เลยได้ปล่อยหางไว้ มันก็เลยงงกับหางมัน <laughs> ว่างๆ มันก็เล่นกับหางมันนั่นแหละ อีหมูหยองนั่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ ก็ถ่ายหมาถ่ายฝนให้เบิ่งซื่อๆ ดอก สถานการณ์ยามมื้อเช้า ที่จังหวัดอุดร อำเภอกุดจับ บ้านสร้างก่อนะคะ ฝนยังตกบ่เซา อดกรีดยางได้รายได้ ขาดรายได้ไปหลายมื้อแล้วข้อย ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ซอยกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้า กดติดตามให้แหน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ